สุดท้ายคงทำได้แค่รอใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่เรื่อง่ายเลยที่จะเลิกรู้สึกกับเขาที่ทำได้เพียงแค่ะระให้วันเวลาพัานพาเธอไ ไม่ว่าจะนานเท่าไรกันเดินทางจบลงเมื่อใดฉันหวังว่าเธอจะกลับมา สวัสดีค่ะฟอจ์จูนซีเจมฟรค่ะเป็นหนึ่งในสมาชิกโปรเจกต์พิเศษอินดี้แคมป์นะคะซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้ให้ฟอนนะคะได้ออกมาโชว์ทักษะทางด้านดนตรีนะคะแล้วก็ดึงความเป็นตัวตนของฟอ์อีกมุมนึงออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ได้ให้หนูนะคะได้เรียนรู้กระบวนการทําเพลงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการคิดชื่อเพลงแต่งเนื้อร้องแต่งทํานองนะคะเล่นดนตรีหรือแม้กระทั่งการคิดคอนเซปต์มิวสิกวิดีโอเพลงด้วยนะคะซึ่ง ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่รัฐจากวงแททูคลเลอร์แล้วก็ทีมแพลตฟอร์มมักกสันนะคะที่ได้ให้คําแนะนําดีๆกับพวกเรานะคะก็ยังไงนะคะฝากติดตามผลงานเพลงของหนูได้นะคะชื่อเพลงว่าคงทําได้แค่รอหรือว่า lasting t I c a n d o นะคะซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังค่ะเพราะว่าเรากําลังรอใครสักคนนึงอยู่นะคะซึ่งการรอของเราก็อาจจะไม่มีความหมายนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเพลงเดียวเพลงแรกของหนูด้วยแล้วก็ตั้งใจทำมากมากเลยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนไป enjoy เพลงของหนูกันด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสามารถไปฟังเพลงของหนูได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็สามารถขอเพลงคงทำได้แค่รอ lasting I can do ที่ขึ้นวิที و นะคะขอบคุณค่ะไม่บา